สวัสดีค่ะ ชื่อจิรัชยายิ่งนอกค่ะ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาออกแบบเครื่องแต่งกายค่ะ ก็เป็นเจ้าของผลงานเรื่องการพัฒนาสิ่งทอจากหญ้าเนเปียค่ะ ปกติแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าชอบเกี่ยวกับธรรมชาติอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว เราก็เลยเลือกที่จะทำเกี่ยวกับเส้นใยธรรมชาติ เพราะว่าเรามองว่าเส้นใยธรรมชาติอะคือมันมีเสน่ห์ของมัน ก็เราก็อยากทำเกี่ยวกับเส้นใยที่ยังไม่เคยมีใครทำก็เลยลอง search หามาดูเรื่อยๆค่ะว่ามีเส้นใยอะไรบ้าง เวลาเราไปเจอผักหรือว่าเรากินหรือว่าเราเจอแบบลูกไม้ใบหญ้าข้างทางอะก็คือเราจะต้องแบบจับมาคลี่ดูว่าพืชชนิดนั้นมีเส้นใยอยู่หรือเปล่า แล้วก็มาเจอกับหญ้าเนเปีย เราก็ลองคลี่ดูก็สรุปได้ว่าคือในลำต้นน่ะคือมีเส้นใยอยู่ในระดับหนึ่ง จากนั้นก็นำน้องเขานะคะ เข้าสู่ขบวนการตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกายอย่างที่ทุกคนได้เห็นใน 5 ชุดนั่นเองค่ะ